อยากพ้อหน้าพ่อบ่อืมฝากฝากฝากถามพ่อเด้อพ่อก็พยายามตามหาลูกอยู่บ่สิเอาเว้าเว้าหนูครับ
เว้าน่ะหลับ
อ่ะเอามึงดู
พยายามตามหาลูกนี่ได้เลยเด้อ
ว้าวน่ะ
ให้เป็นเว้า
ไอ้เฮ็ดไปจ้างอะนะ
อืม
ให้ได้ลูก
อืม
หือ
เว้าสิพาล่ะ
เจ้าคิดฮอดบ่โอ้คิดฮอดพ่อ
ติดตาม
ทางยายก็ให้ทางยายโอ้มึงนี่ทางหน้าก็ให้มันคนว่าเอ็นก็สิให้นั่นแหละได้นี่
ฮอดพ่อบ่ แล้วเว้าบ่ออกเลย อยากพ้อหน้าพ่อบ่ล่ะบ่
ไป
อืม
อืม
จักปีจังตัดสินใจได้ว่าอยากตามหาพ่อให้ลูกนี่
หลายปีแล้ว
คิดอยู่ตลอดบ่
ก็คิดอยู่
อืมแบบว่านอนอยู่คิดว่าโอ้เฮ็ดได้เด้ลูกจังสิเห็นหน้าพ่อของเพิ่นนี่บ่
แม่นคิดในใจอยู่
อืม อืม
คิดในใจอยากให้ลูกได้พ้อพ่อแล้วเนาะบ่ติแล้วอยากให้เขารู้ว่าไผเป็นพ่อของเขา
โอ้ย
บ่ว่าไผเนาะ
แม่น
อืมโดยโดยถ้าสมมุติว่าผัวเจ้าเบิ่งในขณะที่เพิ่นเห็นเจ้ากับลูกอ่านั่งอยู่นะเจ้าอยากฝากหยังใส่ผัวเอ้าลองเว้าเบิ่งดู
เจ้าเองนะ
ให้ติดต่อมา
อืมสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวแอน Studio หรือว่า Facebook Fanpage บ่าวแอนอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาซึ่งเปิดภาพมาตอนนี้ก็ได้เดินทางมาอ่าบ้านนครกกตาลเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องก็พอดีว่ามีเอื้อยคนหนึ่งเพิ่นว่าอยากประกาศตามหาพ่อให้ลูกชายเนาะพี่น้องซึ่งแม่นว่าพ่อของเพิ่นน่ะเป็นคนไทยอยู่จังหวัดจันทบุรีเนาะพี่น้องเนาะอ่าเรื่องราวก็บ่แม่นก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเพิ่นได้เลิกลากับอ่าทางสามีเพิ่นบ่แล้วหลังจากนั้นเอาลูกกลับมาประเทศลาวบ่อันนี้ก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้ก็อ่าเพิ่นได้เว้าคร่าวๆว่าอ่าเพิ่นกับอ่าสามีเพิ่นที่เป็นคนไทยแบบว่าอ่าบ่ได้ติดต่อกันมาน่ะสิบกว่าปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็จนลูกก็จนใหญ่เนาะอ่าเพิ่นว่าเพิ่นเอาลูกมาน่ะตั้งแต่น้อยๆแต่ยังแดงๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เหตุผลที่เอามาเลิกลากันบ่หรือว่ากลับมาเยี่ยมยามบ้านอ่านี่บ่เอ็นก็ยังบ่ฮู้เนาะอ่าสมมุติว่าปัจจุบันนี้ก็นี่แหละจะเฮ็ดคลิปตามหาญาติไปนำแล้วก็เฮ็ดคลิปช่วยเหลือไปนำนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคพี่น้องบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาก็จะเข้าไปหาทางครอบครัวเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องว่าเรื่องราวเป็นจังไดจึงอ่าอยากตามหาพ่อให้ลูกนั่นแหละเนาะพี่น้องอ่ามาฮอดจอดถึงครอบครัวเพิ่นอ่าที่ขอความช่วยเหลืออ่าไปทางบ่าวแอนนี่แหละก็คือเพิ่นขอความช่วยเหลือนี่แบบว่าเพิ่นนี่อยากประกาศตามหาพ่อที่เป็นคนไทยให้ทางลูกชายเนาะ
โดย
อ่าเรื่องราวนี่ก็บ่ฮู้ว่าที่ไปที่มาเป็นจั่งใดเพิ่นผิดกันบ่จึงว่าได้เอาลูกมาฝั่งลาวหรือว่าเพิ่นมาเล่นมาเที่ยวแล้วบ่ได้กลับอ่าเมือประเทศไทยนำผัวบ่เนาะพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นก็สบายดีเด้อครับ
โดย
สบายดีเด้อสบุญเด้อ
โดย สบายด
อ่า
ี
มาแปลกๆเลยพี่น้องเอาสบุญมาเฮ็ดคลิปตามหาญาตินำกันมื้อนี้
โดย โดย
เป็นคลิปแรกเด้อเนาะเจ้าก็ได้
แม่นคลิปแรก
เฮ็ดจังซี่
โดย
อืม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 เอาก่อนอื่นบ่แอนกาสิถามชื่อทางเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะอ่าชื่อจังใดเนาะ
ชื่อปุ้ย
ชื่อปุ้ย
แม่น
บ้าน
บ้านกกตาลโพนงอย
มันกกตาลพลงอยอ่าและหมอหำน้อยเด้
ชื่อโดม
ชื่อหยัง
ชื่อโดม
ชื่อโดมป๊าดโธ่ชื่อดาราผู้ตินี่
ชื่อโดม อายุ อายุอายุจักปีล่ะ
โดมและ กับ
สิบสามปี
อายุสิบสามปี
ใบเกิดนั่นเด้
อืมเดี๋ยวอันเดี๋ยวเฮาสิถามกันดอก
แม่เด้อายุจักปี
สามสิบ
คือทางเจ้านี่อายุสามสิบ
อืมโอเคโอเค
อืมและเรื่องราวที่ไปที่มาเป็นจังไดจึงว่าอยากประกาศตามหาพ่อให้ลูกนี่จุดเริ่มต้นนี่เอาเพิ่นมาเที่ยวบ่หรือว่าอ่าได้เลิกลากันนี่นะ
เลิกลากัน
เลิกลากันจักปีแล้วนี่นะ
หลายปีแล้ว
ประมาณได้บ่
ประมาณ
ตั้งแต่อายุน้องเพิ่นอายุจักปี
เจ็ดเดือน ตั้งแต่เจ็ดเดือน เอาเพิ่นมาอยู่พี้ฮะ
อืมเป็นจั่งใดจึงว่าเอาเพิ่นมาอายุเจ็ดเดือนนะ
อ่า เราบ่ได้เบิ่งแยงเนาะ แล้วก็พาเมือ
อืมเรื่องราวนี่แบบว่าทางผัวนี่บ่เบิ่งแยง
แม่น
อืมบ่เบิ่งแยงบ่ได้หรือว่าอ่าบ่หากินให้ครอบครัวนี่บ่
มีเงินมีคำก็บ่ได้ให้
อืม
ซื้อกินหมดไปลิ้นหยัง
อืมๆเว้าง่ายๆก็บ่เบิ่งแยงเจ้ากับลูก
แม่น
อืมและในความคิดตอนน่ะอดบ่ทนทนบ่ไหวบ่จึงว่าอั่นตัดสินใจมาพี้นะ
แม่น โดย
อืมและมาน่ะมีเงินจักกีบพาลูกกลับมาคนอายุเจ็ดเดือนนะ
บ่มีแหล้ว
อืม
เอื้อยพาเมือ ฉันก็บ่ได้เมือซ้ำ
อืมอือๆแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตีบ่
ตีตลอด
อืม
อืม
เฮ็ดแนวใดเพิ่นจึงว่าตีอันนี้
ผิดกันแล้วก็ตี
อืม
อืม
เห็นว่าบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดหยังแล้วผิดกันแล้วก็อยู่
อืมแบบว่าทางเพิ่นน่ะบ่ได้มีการมีงานบ่
ก็มีอยู่เวลาเพิ่นบ่ได้กินบ่ได้ลิ้นแล้วก็เพิ่นร้าย
อืมเว้าง่ายแล้วเพิ่นเป็นคนมักไปเที่ยว
แม่น
กินเหล้ากินเบียร์ไปซี้นี่บ่
แม่น
อืมและเพิ่นเคยลงมืออันถึงขั้นว่าเจ็บปวดอีหลีบ่
เจ็บแล้ว
จึงว่า อ่า
อืม
ตัดสินใจได้นะ
แม่น
อืมคือเจ้านี่มีลูกกับเพิ่นนี่คนเดียวเนาะ
คนเดียวนี่แหละ
อืมและพ่อของเพิ่นน่ะอยู่อยู่บ้านใดน่ะเป็นคนจังหวัดใดเอาอ่าเริ่มแต่เป็นคนจังหวัดอำเภอก็ได้อะบอกบ้านก่อนก็ได้ซะ
เพิ่นน่ะเป็นคนกาญจนบุรี
คนกาญจนบุรี
และ แม่น
กาญจนบุรี
อืมบ้าน
สุพรรณล่ะอยู่สุพรรณบุรีบ้านอยู่ละหั่นแล้วบัดนี้
บ้านอยู่น่ะสุพรรณ
แม่น
แต่ว่าเป็นคนกาญจนบุรี
แม่นแล้วย้ายไปอยู่สุพรรณแบบว่า
อืม
เอาเมียแล้วบัดนี้หั้นเลิกกันกับเมีย
อืม
แล้วเราไปอยู่กาญจนบุรี
อืมและตำบลนี่เด้ตำบลหยังรู้จักบ่
บ่รู้จักแหล้ว
อำเภอก็บ่จัก
บ่จัก
อ๋อ
อืม
เอาเมือเทื่อเดียว
อือๆ
ตอนลูกยังน้อยแล้วชวนเมือ
เคยเมื่อบ้านเกิดเพิ่นเทื่อหนึ่ง
อืมๆ
แม่น
โอ้
อืมคือตอนเมื่อน่ะมีลูกแล้วบ่
มีแล้ว เกิดลูกเกิดลูกแล้วก็เมือเลย
มีผู้นี้
เมืออยู่พุ่น เมือพักผ่อนอยู่พุ่น
อืมอือๆๆ
โอ
ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
้
เพิ่นพาชวนเมือ
อือๆๆ อืมแล้วชื่อญาติพี่น้องทั้งปู่ทั้งย่าเจ้ารู้จักบ่
บ่รู้แหล้ว
อืม
บ่รู้
บ่รู้จักจักคนเลย
บ่ฮู้เลย โอ้
ไปอยู่
อืม
บ่รู้จักเลย
แล้วก็บ่ได้ เว้าหยังบ่ได้ถามชื่อหยังเขา
อื
อือๆๆเมื่อเทื่อเดียว
ม
แม่นเมือเทื่อเดียว
อืมคิดว่าเมื่อหลายเทื่อแบบจนเคยชินนี่บ่บ่เมื่อบ่เคยเนาะ
บ่ บ่เคย เมือเทื่อเดียวเกิดลูกแล้วก็ชวนเมือเลย
อืม อืม
อืม
เมืออยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็
อือๆ
อืม
กลับกรุงเทพ
อือๆๆ อืมอือๆอาหลังจากนั้นก็เลยว่าอยากประกาศตามหาพ่อให้ลูก
แม่น
และผ่านมาในสิบกว่าปีเนาะและเป็นจั่งใดจึงว่าอยากคิดประกาศตามหาพ่อให้ลูกชายเอ้าหือ
แม่น อ้าว ให้ละเบิ่งแยงลูกนี่แหละ
อืม
ข้อยก็
อืมจะให้เพิ่นเบิ่งแยงซอย
แม่น
อืม
อืมคือว่าจั่งใดอั่นเลี้ยงเพิ่นบ่กุ้มหรือว่าจั่งว่าอยากให้เบิ่งแยงอันนี้นะ
ก็ว่าบ่ได้กุ้มนะ ก็เลี้ยงกุ้มอยู่หากว่า
เออๆ
ก็ให้ ให้เลาหาพ่อแล้วเห็นพ่อแล้วแน่ ให้เลี้ยงซอย
อืมๆ
อยากให้ฮู้ว่าลูกนี่ว่าพ่อเป็นไผ
แม่น
อยากให้ฮู้ว่าจุดจุด
อืม
โดย
จุดกำเนิดของลูกนี่อยู่ไส
โดย
อืมอือๆๆๆ
โอ้อยาก ให้ลูกฮู้ว่าเป็นลูกเต้าเล่าไผ
โดย
อื
เว้าง่ายๆก็แบบว่าอยากให้
มอืมอืมโดยโดย
อ่าเพิ่นเห็นหน้าพ่อแท้ๆของเพิ่น
โดย
สักครั้งหนึ่งเนาะ
โดย
โดยโดย
อืมอือๆๆ
อืม
อืมก็ถือว่าเป็นอ่าความคิดที่ดีถ้าว่าอีกอย่างหนึ่งว่าอีกอย่างหนึ่งก็เพิ่นก็บ่อยากให้ลูกเพิ่นมีปมด้อยเนาะเพราะว่าเกิดมานี่ก็เพิ่นเคยเห็นแล้วบ่หน้าพ่อว่าแบบว่าในรูปหั้นน่ะ
โดย ก็เห็นนี่แหละ ในรูปนี่แหละ บัตรประชาชนนี่แหละ
เห็นเท่าในบัตรประชาชน
โอ
แม่น แล้ว
อ๋อ้ อ่านเบิ่งบัตรประชาชนเพิ่น
ใช้บัตรประชาชนโอ้รายชื่อก็อยู่หั่น
อืม นี่เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
อ่าบัตรประชาชนเพิ่นแต่ว่าบ่แม่นจะบ่ได้อ่านเลขอันพรบเพิ่นหรือว่าเลขบุคคลเพิ่นเนาะพี่น้อง
โดยโดย
มันจะผิดแบบกฎหมายหั้นแหละ
โดย
อ่านี่ แต่ว่าเราบ่ได้อ่านก็มีแต่ว่า
โดย
สามารถเบิ่งได้ตัวนี้เลขสิทธิบุคคลนี่ตัวนี้เนาะพี่น้องแต่มันก็โทรศัพท์เราก็บ่ได้คมชัดปานนั้นดอกเนาะ
อืม
<laughs> ไปเห็น
โดย
เดี๋ยวบ่แอนสิอ่านอ่าให้ เอฟ ซี เนาะบางที เอฟ ซี ทางสะบุญบ่หรือว่า
โดย
เอฟ ซี ทางบ่แอนบางทีเพิ่นติดตาม
เพื่อเพิ่นตามหาให้ได้เนาะ
รู้จักอ่าคนผู้นี้เนาะ
โดย
เพื่อเพิ่นจะได้เห็นนั่นแหละ เอาก่อนอื่นก็ที่อ่านชื่อ อันนี้เป็นบัตรประจำตัวเพิ่นเนาะพี่น้อง ชื่อและนามสกุลนี่นายสาธิต
โอ
นายสาธิต
้
อินทิพลแม่นบ่
อืมๆนั่งจักเปียแล้วก็เออ
นายสาธิตอินทิพล
โอเค
อ่า เป็นเพศชายเด้อพี่น้องวันเดือนปีเกิดเพิ่นนี่ อ่าวันที่สิบเก้าสค สองห้าสามศูนย์ก็บ่ฮู้ว่าสคนี่มันแปลว่าหยัง อ่าที่อยู่ ที่อยู่นี่แปดสิบเอ็ด ทับสิบเอ็ดหมู่สี่ ตำบล วัง ขนาย ตำบลตำบลวังตำบลวังขนายเนาะพี่น้อง อ่า
อืม
อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี อ่ามีครบพี่น้องนี่อ่าแต่ว่าให้เบิ่งลายบ่ได้
โดย
มีครบเนาะพี่น้อง
อ่านให้
อืมก็มีแต่ว่า ถ้าว่าผู้ใด เห็นชายคนที่บ่แอนอ่านอยู่ในนี่นี่แหละอ่าก็จะให้ติดต่อมาทาง อ่า บ่แอนหรือว่าทางสะบุญก็ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าเราได้มีโอกาสเข้ามานำกันมื้อนี้
โดย
เพื่อว่าอยากให้ ความหวังของน้องคนหนึ่ง อ่าอยากเห็นหน้าพ่อสักครั้งหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเพิ่นยังบ่ได้เห็นหน้าพ่อเลยพี่น้องแบบว่าเป็นคนที่ อ่ามีปมด้อยแต่น้อยเนาะพี่น้องแบบว่าพ่อกับแม่
โดย
เลิกลากัน
โดย
อืม และ บัดนี้ อ่าจักสิว่าจั่งใดวะ ผลกระทบเนี่ยมันมาอยู่ที่ลูก เพราะว่าเฮ็ดให้ลูกน่ะ
เบิ่งดูล่ะ
บ่ได้เห็นหน้าพ่อผู้
อืม
บังเกิดเกล้าของเพิ่นตั้งแต่แรกๆเนาะ
โดย
อ่าเหตุผลที่เพิ่นเอามานี่ก็คือว่า ย้อนความบ่เข้าใจกันมีหลายสิ่งหลายอย่างอ่าเรื่องในครอบครัวของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่ว่าอยู่ไสก็ก็มีการผิดเถียงกัน แต่ว่าคนที่ไปกันบ่ได้ก็คือ บ่ซอยเฮ็ดซอยหาซอยกันนี่แหละบ่ว่าเฮาเจ้าข้อยเนาะตัวนี้มันผิดกันได้อ่าทุกคนเนาะ
อืม โดย
อ่า ถ้าสมมุติว่า ทางผัวเจ้าเบิ่งอยู่เจ้าอยากพากหยังอ่าอันน่ะให้ผัวน่ะ อ่า
คือตัวเจ้าเองนะ
ถ้าสมมุติว่า ผัวเจ้าเบิ่งในขณะที่เพิ่นเห็นเจ้ากับลูกอ่านั่งอยู่นี่เจ้าอยากพากหยัง ใส่ผัวเอ้า ลองเว้าเบิ่งดู อืมลองเว้าเบิ่งดู อืม
อ้าวคันคิดฮอดคิดถึงก็
อืม เว้าความรู้สึกออกมาเลย
ให้ อ้าวคิดคันว่าเห็นก็ ให้
ให้ติดต่อมาสิบ่
อืมอืมอืม
อยากให้ลูกพ่อบ่
<laughs> ให้ติดต่อมา
อืม
ให้ลูก
อืม
ใหญ่แล้ว
อืมทั้งยายเพิ่นจะให้เลยทั้งนั้น โอ้ย
อืม
อืม
อยากให้พ่อลูกได้พ่อกัน
โดย
อืม อืม ความหมายก็ว่าอยากให้เพิ่นติดต่อมาอยากให้พ่อกับลูกได้อ่าเว้านำกันอืม
โดย เลี้ยงเพิ่นก็ใหญ่แล้ว
อืมอืมอืม
อืม
อยู่นำแม่เฒ่าแต่น้อย
เจ้าก็อยากพ้อหน้าพ่ออยู่บ่ลูก
อืม
อืม
อยากพ้อหน้าพ่อบ่ อืมฝากฝากฝากถามพ่อเด้อ พ่อก็พยายามตามหาลูกอยู่บ่สิเอาเว้าเล่าลุงครับ อ่ะเอามึงดู
ๆ
ตามหาลูกนี่ได้เลยเด้อ
เป็นเว้า
เฮ็ดไปจ้างอะนะ
ให้เลยลูก
ก็เว้าสิพาแหละ
เจ้าคิดฮอดบ่ โอ้คิดฮอดพ่อ
ไปพุ่นก็อ้างน้ำตา
โอ้ทางยายก็ให้ทางยายโอ้ มึงนี่ทางหน้าก็ให้มันคนว่าเอ็นก็สิให้นั่นแหละได้นี่
แล้วเว้าบ่ออกเลย อยากพ้อหน้าพ่อบ่ล่ะบ่ เอาถ้าว่าพ่อได้เห็นเนาะหรือว่ามีไผได้รู้จักเนาะกับสื่อที่ทางบ่าวแอนเพิ่นได้อ่านออกไปนะถ้าไผได้พบพ่ออีหยังถ้าได้เบิ่งคลิปนี้เนาะก็อยากให้ติดต่อมาอ่าทางสบุญก็ได้ ติดต่อมาก็ได้ว่า ลูกชายของเจ้าน่ะใหญ่เป็นหนุ่มเด้ออายุได้สิบสามปีบ่
โดย
นี่อายุสิบสามแล้ว
โดย ตอนนี้เพิ่นอยากติดต่อหาพ่ออยากพบหน้าพ่อ อืมบ่อิหยังมากมายขอแต่ได้พ่อบ่ล่ะ
อันนี้แหละเนาะพี่น้องแบบว่ามัน ความจุกอยู่ใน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 เด็กน้อยคนหนึ่งว่าง่ายๆซะ เด็กน้อยคนหนึ่งที่แบบว่า อัดอั้นมาแต่เกิด แบบว่า คือแบบว่าเด็กน้อยว่าง่ายๆกับเด็กน้อยกำพร้าบ่เคยเห็นพ่อแม่ตัวเอง อันนี้บ่เอ็นเข้าใจคำว่าคำรู้สึกตัวนี้เนาะ อ่าเพราะว่ามันก็โอ้ มันอัดอั้นเนาะว่าง่ายๆก็ได้
โดย
อืมถ้าสมมุติว่าเห็นพ่อนี่ โล่งเลยบ่ห่ำ
ดีใจเลยเนาะ เพิ่นเพิ่นถามหาบ่เจ้าจึงอยากให้ตามหาพ่อแบบเพิ่นเคยถามหาเองบ่
บ่เคยแล้วนะบ่าว
เพิ่นเลยอยากให้หลานพ่อ
อ้ายแม่นนะบ่าวอ้าย
โอ้อ้ายเจ้าบ่
แม่น
อืม
เขาว่าจะเฮิงแล้ว
อยากให้หลานนี่พ่อก็พ่อแท้
โดย
อืมอืม
ๆเลิกกันมาสิบกว่าปีแล้วเนาะก็อยากให้ลูกพ่อหน้าพ่อว่าซั่นซะ
จักปีจังตัดสินใจได้ว่าจะตามหาพ่อให้ลูกนี่
หลายปีแล้ว
คิดอยู่ตลอดบ่
ก็คิดอยู่
อืมแบบว่านอนอยู่คิดว่าโอ้ เฮ็ดได้เด้ลูกจังเห็นหน้าพ่อของเพิ่นนี่บ่
แม่น
อืม
คิดในใจอยู่
อืม
คิดในใจอยากให้ลูกได้พ่อพ่อแล้วเนาะปกติแล้วอยากให้เขาฮู้ว่าใครเป็นพ่อของเขา
บ่ว่าไผเนาะ
แม่น
อืม โดยโดยก็มีแต่ว่า จังได๋บ่แม่นก็ ภาวนาให้เพิ่นได้พ่อหน้าพ่อนั่นแหละ ถ้าว่าพ่อนี่ก็โอ้ เป็นความหวังอันยิ่งใหญ่ของเด็กคนหนึ่ง
โดย
ที่ด้อยโอกาสหรือว่าขาดโอกาส อ่า ขาดความอบอุ่นอบอุ่นจากพ่อกับแม่ตั้งแต่เกิดพ่อกับแม่บ่ได้อ่าอยู่นำกันมันก็เฮ็ดให้เราแบบว่าบ่มีความอบอุ่นขาดอิหยังไปอ่าสักสิ่งสักอย่างเนาะสาวบุญจะว่าบ่
แม่น
อืมเข้าใจเด้พี่น้องเอ้ยคือยกตัวอย่างแบบว่าคนเรา
ทางคือทางเนอะหมูกังอะไร
อ่าแบบว่าเอ้าคันสิว่าเพิ่นร้ายก็แบบว่าพ่อแม่เราเสียเสียจากเนาะ
ต้องไปทางนั้น ว่านี่ก็ช่วยมันก็
อ่าความรู้สึกตอนน่ะโอ้
พอไม่คิดจะที่นั่น
เป็นทักเว้าให้ซ้ำ
อืมๆๆ
เพิ่นยังบ่จักเว้า เข้าโรงเรียนอยู่บ่
เข้าอยู่
อืม
อืมเด็กน้อยมันอัดอั้นอืมขนาดทางผู้เฒ่าแหนะพี่น้องผู้อายุห้าหกสิบปี
เพิ่นก็จักความเว้า
มาประกาศตามหาพ่อให้หลาน
อ่า
พากันน้ำตา
โดย
ให้ล้านเนี่ยให้ล้านพบพ่อก็พ่อนี่แหละลูกเอ้ย
ตกเบิด อืม ถ้าสมมุติว่าพ้อกันอีหลีบ่พากันไห้เบิดเฮือนบ่บัดนี้
โอ้ยให้แล้วก็ว่าดีใจ
อืม
อืม
ให้ดีใจก็ว่าแม่น
อืม
ให้ชงชานล้านนี่แหละ
มีแต่ฝากเอฟ ซี หั้นแหล้วเนาะ
อืมๆๆ
ให้เพิ่นเป็นหูเป็นตาให้ได้ยินข่าว
เกิดมาบ่เห็นหน้าพ่อเลยชงชาน
โดยโดย
คราวก็สื่อสารกันมา เลาอยากพ้อพ่อเลา
ก็ก็ก็คือแต่ก่อนนี่บ่แม่นประกาศตามหาก็ค่อนข้างจะเห็นหลายคนเดะ
อื
โดย
บางคนก็สามสี่สิบปีก็เห็น
ม โอ้
เห็น บางคนก็นี่แหละอุ้มกันมาแต่แดงๆจั่งซี้ก็เห็น
อ๋อ มันหัก
อืมมันหักมีมันมีบางทีแรงจูงใจระหว่างพ่อกับลูกมันก็ดึงใส่กันเดะ
มีผู้บอกเนาะ โดย
อ่าอันนี้ก็ได้
บ้า
อืมๆได้จักนาทีแหละ
เอาละไป
สิบสี่
ก็ขอให้ได้พบกันเด้อเนาะพ่อลูก
อืมสิบสี่นาที อืมก็มีแต่ว่าเราก็ขอให้เพิ่นได้พบกันหั้นแหละอ่าทางที่ดีก็อยากให้เพิ่นกลับมาสมหวังกัน
โดย
ถ้าว่าเป็นไปได้เพิ่นก็บ่อยากเลิกรากันดอกเนาะพี่น้องกับอ่าพ่อของลูกเพิ่นแต่ว่าญ้อนความจำเป็นหรือว่าเหตุจำเป็นหนึ่งมาอ่าเบิ่งแยงครอบครัวกันบ่คุ้มเนาะ
โดย
ก็เลยตัดสินใจ
กลับมาอยู่บ้านเนาะ
อืมอืมๆกลับมาอยู่บ้าน
โดย
และหลังจากที่กลับมาอยู่บ้านปัจจุบันนี้น่ะมีครอบครัวแล้วบ่
โดยมีแล้ว
อืมมีลูก
อืม
กับสามีคนใหม่แล้ว
แม่น
จักคนแล้ว
อืม
สาม
โอ
มีสามคนแล้ว
้
โดย
รวมทั้งผู้นี้น่ะเป็นสี่
โดย
อืมแต่ละคนนี่อายุไล่เลี่ยกันบ่
บ่
จักปีผู้กก
ผู้กกหั้นเก้าปี
อืม
อืม
อืมผู้น้อย
ผู้น้อยเจ็ดปี
อาๆๆแล้วก็ผู้นี้
อืม
สองปี
อืมอือๆ
มีแต่ผู้ชายบ่
ผู้หญิงสอง ผู้ชายสอง
โอ
อื้
ผู้กกนี่เป็นลูกกับพ่อ
อๆๆ
อั่น คนไทย
โดย
อืม สร้างครอบครัวใหม่ได้สาม
โดย
อืม
อืมๆและเฮิงเติบบ่หลังจากที่เลิกรากับผัวคนไทยแล้วกลับมาพี้แหละสร้างครอบครัวใหม่นี่
เฮิงเติบ
ประมาณจักปี
ลูกผู้นี้หั้นจนว่าเจ็ดแปดปีแล้ว
อืมลูกเจ็ดแปดปี
แม่น
จึงได้สร้างครอบครัวใหม่
โดย
อาๆๆ อืมลืมเพิ่นคักแล้วบ่สามีคนไทยปัจจุบันนี้
ลืมแล้ว
ลืมแล้วอืม
มีครอบครัวแล้วก็ลืม
อืมลืมแต่ว่าถ้าว่าสมมุติเห็นกันก็ยังสามารถพูดคุยในฐานะพ่อของลูกได้เนาะ
โดย
อืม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 แนวใดเพิ่นก็เป็นพ่อของลูกเพิ่นก็มีแต่ว่าอ่าภาวนาให้เห็นนั่นแหละพี่น้องถ้าว่าเพิ่นเห็นกันนี่บ่แอนก็จะได้อัปเดตอัปเดตอัปเดตไปเรื่อยๆได้อืมยกตัวอย่างว่าถ้าว่ามีเงินมีคำนี่ห้วยพาโมฮัมน้อยเพิ่นเดินทางไปหาพ่อเพิ่นเลยก็ได้ได้นี่
โดย หาพ่อแล้วติ
เออ
จังหวัดกาญจนบุรี
จังหวัดกาญจนบุรีแต่ว่าย้ายไปอยู่สุพรรณบุรี
โดย โดย
อันนี้มันเป็นตำบลกับบ้านเพิ่นนะพี่น้องมันสับสนกัน เป็นคนนี่เป็นคนอ่าจันทบุรี แต่ย้ายไปอยู่สุพรรณบุรี
โดย
อืม
แต่ว่าปัจจุบันนี้จักเพิ่นอยู่ไสแท้เนาะ
อืม
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนี่แหละ
อ่าอ่าบนได้บนเหตุงานลองว่ามึงดู
อืม
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่แถวบางแคอยู่จรัญสิบสามเพิ่นเฮ็ดงานค่ะ
อ่าอ่าลองว่าไปโลดเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นท่าเบิ่งอยู่นะบนเจ้าจื้อแล้วจะเว้าโลด
เฮ็ดงานจรัญสิบสามหมู่บ้านนิชาชนละเฮ็ดค่ะ
อืม
บ่อนละเฮ็ดงานค่ะ
อื
อืมอืมอืม
ซอยก็ลืมแล้วดนแล้วเฮิงแล้ว
ม อื
แต่ว่าเพิ่นอาจอาจจะยังบ่ได้อันย้ายหนี้เนาะท่านเนาะ
ม
อืมเพิ่นบ่ได้ย้ายดอกเพิ่นเฮ็ดบ่อนเก่าหั้นแหละ
อื
อืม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 โดยโดยเอาเดี๋ยวบ่แอนก็สิอ่านคืนอีกเทื่อหนึ่งเนาะบางทีพ่อแม่พี่น้อง
ม
เอฟ ซี เพิ่นอ่าเบิ่งยังบ่ทันเนาะอ่านี่แหละก็คือชื่อของพ่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่เอ่อชื่อของพ่อเพิ่นบัตรไทย
ผู้เพิ่น
แต่บ่ฮู้ว่าเหตุใดเพิ่นจึงจึงเอาบัตร
จึงได้มา
บัตรประชาชนผู้มาได้นี่พี่น้องเอ้ย
เออ ลอยมาบ่
<laughs> ลักเอามาบ่หรือลอยเอามาตอนนี้ก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ
แสดงว่าเราก็ยังคิดฮอดอยู่แบบ
อืม อาจจะเบิ่งหน้าผัวตลอดมั้งเนาะพี่น้องเนาะเออ
แต่กี้ อยากให้ลูกเห็นหน้าพ่อแน่เนาะ
ก็อย่างน้อยก็เห็นแต่รูปนี่บ่ฮัมอืมความฝันของเด็กคนหนึ่งอยากเห็นหน้าพ่อ
อืม อืม
ก็ได้สามารถเห็นแต่นี่เนาะเดี๋ยวบ่าวแอนสิอ่านอ่าชื่อของเพิ่นอีกเด้อพี่น้องเอ้ยนายสาธิตอิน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 ทิพลอินทิพล
ได้เบิ่งแต่ในรูป อิทธพล
อืมวันเดือนปีเกิดเพิ่นนี่วันที่สิบเก้าสคสองห้าสามศูนย์ที่อยู่แปดสิบเอ็ด
เพิ่นเกิด
ที่อยู่แปดสิบเอ็ดทับสิบเอ็ด
เพิ่นเกิดปีสามศูนย์เนาะ
หมู่สี่ ตำบลวังขนายอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีเอ่อหมายออกเลขบัตรนี่ก็โอ้มีครบเนาะพี่น้องสองพันสิบสามออกเลขบัตรนี่
โดย อืม
เออ
สองพันสิบสาม
เออแต่ว่าบัตรเบิดอายุสองพันสิบเอ็ดคือบัตรเพิ่นนี่เบิดอายุแล้วมีแต่ว่าทางพ่อเพิ่นน่ะอาจจะ
เพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วเนาะ
เฮ็ดใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นไปแจ้งเกิดขึ้นใหม่
สองพันสิบสามปีนี้สองพันสิบหกล่ะ
อืม
สิบสามปีตั้งแต่เราออกมาพุ่นแหละ
โดยโดย แน่นะ
<laughs>
เดี๋ยวบ่แอนสิถ่ายรูปทางพ่อเพิ่นลงไปติดอ่าอยู่ในอันน่ะ
เออ อยู่ในนั่นเนาะเบิ่งหั่นล่ะเบิ่งแหน่
ให้โมฮัมน้อย
อืม
อ่าเห็นพ่อได้บาดนี่ เออ
เบิ่งล่ะจะว่าคือพ่อจะ
เพราะว่าบ่แอนก็ได้ส่งให้ให้ทางอ้ายเพิ่นแล้ว
แยงทุกมื้อได้นี่บ่หำแยงบ่
อืม
เออแยงหน้าพ่อทุกมื้อ
อืมๆๆ
เพิ่นเกิดปีปีอันคศ
อืมก็มึงรู้อยากได้บัตรประชาชนไทยบ่บอกกับพ่อดูถ้าพ่อ
สองห้าสาม
โดย
เห็นพ่อสิเอาลูกไปเฮ็ดบัตรประชาชนไทยบ่หั้นน่ะ
เว้าใช่หันอยากได้บัตรประชาชนไทยว่าไปสิเว้าใส่กล้อง
โดย
อืม
นั่นเอง
บัตรประชาชนไทย
เออ
เป็นคนไทย
อ่า
อยากเป็นคนไทย
เออ
คนไทยแน่
มีงานเฮ็ดอยู่ไทย
คนลาวแน่
โอ
อื้
อยากเป็น
ม
เป็นคนดี
คนสองสัญชาติ
โดย
อาๆ
อืม
อ๋อ
โดย
เดี๋ยวบ่แอนสิถามเพิ่นอีกว่าอย่างหนึ่งลืมถามเนาะพี่น้องก็คือเพิ่นเกิดเพิ่นเกิดอยู่ไทยเนาะอยู่โรงบาลใดนี่
โดย โรงพยาบาลศิริราช
โรงบาลศิริราช
ศิริราช
โดย
อืมกรุงเทพเนาะ
กรุงเทพ
เกิดอยู่โรงพยาบาล
อ๋อๆๆมีใบแจ้งเกิดเรียบร้อย
มีแต่ว่าลืม
ลืมเอามา
ลืมลืมเอามา
อ๋อ
อื
ตอนเกิดลูกหั้นยังเพิ่นยังบ่ทันออกใบแจ้ง
ม
เลยบท
เกิดหั้น
เลยได้ไก่น้อยไก่น้อยมา
เพิ่นยังบ่ทันออกใบแจ้งเกิดให้แต่ว่ามีชื่ออยู่ในโรงพยาบาลแล้ว
โดย โดย
เขาเขาว่าเมนเมน
อืมอืมๆ
จุ๊บมา
อืมโรงพยาบาลศิริราช
ๆโดยโดยก็
โดย
โอ
ก็
้
ก็มีหวังอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าเรารู้จักชื่อพ่อเพิ่น
โดยโดย
แล้วก็ชื่อที่อยู่เพิ่นก็อ่าอาจจะบ่แน่บางทีมื้ออื่น หรือว่ามื้อแลงกลับเมือลงคลิป ได้ข่าวดีมาแจ้งเฮ็ดแนวใด
มี มีเอฟ ซี เห็นบ่จักเนาะ
โดย โดยแหละ
แม่น
อ่าติดต่อเข้ามาเด้
โดย
อืม
อเนาะ
โดย
อ่า
อืม
มีแต่ว่าฝากแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
เห็นเลยแน่นอน
เอฟ ซีทางบ่าวแอนหรือว่าทางสะบุญหรือว่าแฟนเพจทางสะบุญแฟนเพจทางบ่าวแอนก็อ่าถ้าว่ารู้จักคนที่บ่าวแอนอ่านลงในรายชื่อนั่นก็ให้ติดต่อมาแหน่เด้อพี่น้องอยากให้เพิ่น
โดย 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 โดย
พ้อกันอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าแต่เลิกลากันนี่ก็โอ้ลูกก็มีปมด้อยทั้งแม่ก็มีปมด้อยก็คือ
โดย
ปีปรุงกี่โลกว่าใช่
แม่เลาน่ะก็ ก็ฮักอยู่ดอกผัวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันญ้อนว่าเบิ่งแยงครอบครัวกันบ่กุ้มมันก็เลยให้เหตุการณ์แตกแยกนั่นแหละ
เออ
มันก็บ่เข้าใจกันเนาะ
ว่าง่ายๆก็ได้ เนาะความบ่เข้าใจกัน
โดย
เอามุดหนุดขิด
อืม
ก็มีแต่ฝากทางเพิ่นติดตามทางเพจนำเนาะทางเพจ
กินได้ก็ปับแล้วนะ
แม่น
อันแม่บุญมาแฟนเพจเด้อติดตามนำถ้าไปเห็นหรือว่าจั่งใดก็ติดต่อเข้ามาพี่น้องเอ้ยถ้าเดี๋ยวเราสิเอารูปเพิ่นนี่ขึ้นได้ไว้ในอันหน้าปกนำเนาะบ่แอนเนาะ
แม่นแม่น
เน่เน่นัวนี่นัว
โดย
เอ้าก็ซั้นก็กลับแล้วเนาะสะบุญก็ค่ำลงแลงแล้วได้พี่น้องเอ้ย
เด้อกลับแล้วเราก็ได้เอาล่ะลืมเมียน
โดย
อ่าก็มีแต่ว่าถ้าว่าเราได้ข่าวได้ข่าวหรือว่าได้อ่าข่าวที่ดีก็จะมาแจ้งทางเพิ่นเป็นคนแรกๆอ่า
โดย โดย
โดย
ให้พ่อกับลูกได้คุยกัน คือบ่แอนเคยเฮ็ดแต่ก่อนหั้นแหละพี่น้อง ให้พ่อได้คุยกับลูกก็บางคนก็ยี่สิบ สามสิบนาทียังบ่ทันปากนำกันก็มีคาให้ใส่กัน
อื
แม่น
ม
อันนี้กันให้เลย
อันนี้ก็ติดต่อเข้ามาแล้วเพราะว่า
อืม เออ
ทางเฟซทางอัน
อืมๆๆ
Facebook อิหยังเราก็ขึ้นในหน้าอันปกเรียบร้อยมีแต่เป็นเบอร์โทรเบอร์หยังเนาะให้เพิ่นติดต่อมาทางนั้นได้
แม่น แม่นๆ
ทุกคนเป็นพวก LINE อิหยังก็ติดต่อเข้ามาหั้นนะ
แม่นๆเพราะว่าก็ส่องๆมาช่วยเหลือกันเนาะ
โดย โดย
วันนี้
คือข้อยนี่ก็ครั้งแรกบ่แอนเด้ข้อยก็บ่เคยจักเทื่อเดะเออวันนี้ก็ครั้งแรกก็ขอให้อ่าความ
อา อืม อืมๆ ปังๆหรือว่าเห็นอืม
ฝัน น้องเพิ่นก็ให้เป็นจริงนะที่ว่าอยาก
ให้ความฝันของน้องเพิ่นเป็นจริง
โดยที่เพิ่นอยากเพิ่นได้พบพ่อเพิ่นนั่นแหละ
อืม
ตัดเด้อผมมันเด้อ
ขอให้ความฝันเป็นจริงเด้อหำเด้อ
ตัดผมใน
โดย
โดย
เป็นกำลัง
ไทย
โดยแม่เว้าอยู่
ใจให้สู้ๆ
สู้
เออ
<laughs> เออเว้าบ่เก่ง
เราบ่เก่ง
อืม
เออ
เป็นว่าว
เดี๋ยวเห็นพ่อเพิ่นเพิ่นสิเว้าเป็นเองเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวต่อไปนี่เห็นพ่อเพิ่นก็สิวนเวียนแถวนี่แหละบ่แอนก็ได้บาทนี่นะ
อืม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ยก็ฝาก
โดย
เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนฝากเขาให้กำลังใจและก็ตามหาพ่อเพิ่นให้เด้อพี่น้องเด้อเอ้าขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องเอฟ
โด
ซี ไปก่อน
ย
แม่
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย